สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights กากากนะครับ ดูเนี่ยครับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดก็ดูท่าก็กากากอยู่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำ5ดาวลูลี่กันนะครับ ลูลี่คือตัวนี้ แป๊บหนึ่งลูลี่คือตัวนี้นะครับ วงลูลี่เป็นสีแดงก็คือธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิวัฒนาการลูลี่กันนะครับ ตอนนี้มีธาตุไฟ4ดาว อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ร่วมทีมอยู่นะครับ ต้องออกจากทีมก่อนนะครับ ออกจากทีมแล้ว เอามาวิวัฒนาการนะครับ เนี่ยครับ มีธาตุไฟ4ดาว ลูลี่4ดาว ค่าวิวัฒนาการ 50,000 นะครับ อัตราสำเร็จ 100% โอ้ ถ้าต่ำกว่า100นี่เศร้ามากเลยกว่าจะเก็บธาตุไฟครบนะครับ เอาครับ กดเลยนะครับ ติ้งเสร็จแล้วครับ ลูลี่เปลี่ยนเป็นใส่เสื้อคลุมสีม่วงนะครับ ลูลี่ 5 ดาว เก่งขึ้นไหมเอ่ย หายไปไหนแล้ว อยู่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บเลเวลเพิ่มนะครับ สกิลต่อเนื่องคืออะไรไม่เคยอ่าน ปั๊บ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  ให้เพื่อนเพิ่มคีด้วยนะครับ ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการวิวัฒนาการลูลี่ 5 ดาวนะครับ เดี๋ยวขอไปเก็บเลเวลให้เป็น 30 แล้วเดี๋ยวเอาไปลุยต่อสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ